MacBook Air นะครับ เอ หนึ่งเก้าสามสอง ตัวนี้ส่งมาจากจังหวัดตราดนี่เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับว่าสีอะไรแต่ที่รู้ก็คือจอแตกแน่นอนเปลี่ยน แอล ซี ดี สวัสดีครับ BMac นะครับคลิปนี้ก็ได้มาแกะเครื่องของลูกค้านะครับจากจังหวัดตราด ตัวนี้ส่งมาเปลี่ยน แอล ซี ดี เป็น MacBook Air ปี สองพันสิบแปด สิบเก้า นะครับโมเดล เอ หนึ่งเก้าสามสอง ตัวนี้เสียกันค่อนข้างเยอะนะฮะไม่ต้องเปลี่ยนยกใบเปลี่ยนเฉพาะแค่จอ แอล ซี ดี ได้นะครับมาดูกัน แต่แต่แต่ แวบ สีโอเคนะครับ มีรอยบุบตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้นิดหน่อย ตรงนี้อีกนิดหน่อย ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่ง ตรงนี้จะบุบเยอะสุดนะครับตรงนี้น่าจะร่วงตกพื้น ส่วนอื่นก็โอเคนะครับ นี่ โอ้ล้าวมานี่เลยนะครับเห็นไหมครับนี่ เดี๋ยวเราไปทำการแกะกันนะครับแล้วก็ไปเปลี่ยน แอล ซี ดี นะครับ โอเคนะครับก็มาแกะฝาหลังกันเลยสำหรับตัว MacBook ตัวนี้ ในกรณีลูกค้านะครับที่อยู่กรุงเทพ ช่วงนี้นะครับโควิด แรงมาก อาจจะไม่ต้องเดินทางนะครับส่งเป็น Messenger มาก็ได้เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ส่งกลับให้ ไม่ต้องเดินทางประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็แถมยังทำงาน รอที่บ้านได้อีกด้วย อ่าเรียบร้อยนะครับนี่เราก็ได้จอออกมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทำการเปลี่ยน แอล ซี ดี ข้างในแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีหลังจากที่เปลี่ยนเสร็จว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับไม่ว่าจะขอบยางหรือจอ แอล ซี ดี ด้านใน เรียบร้อยนะครับ สำหรับการเปลี่ยน แอล ซี ดี นี่ของเดิมจะแตกตรงนี้นะฮะ ล้าวมาเลย ของใหม่ก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่ ภาพคมชัดมาก แล้วก็ในส่วนของขอบยางต่างๆเนี่ย เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อลด เวลาของวิดีโอผมใส่จอไปเรียบร้อยแล้ว เหลือ ทำการ ใส่ฝาหลังอย่างเดียวนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีปัญหาเรื่องตัวจอ แอล ซี ดี แบตเตอรี่ ติดต่อ BBmac ได้นะครับ ของเราก็จะมี part ต่างๆไว้ คอยบริการลูกค้า อ่า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนจอใน MacBook Air ปี สองพันสิบแปด สิบเก้า นะครับ โมเดล เอ หนึ่งเก้าสามสอง ก็ เป็นอันจบ นะครับ ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดตราดครั้ง คลิปนี้ผมอานนท์กับเจ้า MacBook Air ตัวนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกันด้วยสแกนไลน์ คิว อาร์ Code นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ